พามาชมการเตรียมของ SK75 จากจังหวัดนครศรีของเรานะครับ ลูกค้าอนุมัติเราเปลี่ยน นิ้ว100 นิ้ว ball guide นะครับ แล้วก็ลูกสูบ servo ครับนี่ servo ใหม่นะครับ ของเก่ามันมีรอยนะครับ นี่มีรอยไหม้นะครับ นี่เห็นไหมรอยกินไม่เสมอนะครับลูกค้าให้เราเปลี่ยนนะครับ ตัวรองใต้เพจวาล์วนะครับ นี่สึกร่องเหนือเตี้ยนะครับไอ้ฝั่งหนึ่งร่องเหนือหนาเนี่ยมันเอียงๆนะครับ นี่เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ใหม่ก็จะสวยอย่างนี้นะครับ นี่ใหม่ก็จะกินเสมอนะครับนี่พร้อมตัวรองมันเลยนะครับ นี่ ตัวรองนิ้ว100 นิ้วนี่ ball guide 100 นิ้วใหม่นะครับ นี่นิ้วใหม่นะครับ นี่ มันจะไม่มีหลุมตรงนี้นะครับ นี่นิ้วก็เอี่ยมๆนะครับ ผมนิ้วก็จะแน่นนะครับ ลื่น แต่จะแน่นนะครับ โยกไม่ไปนะครับ นี่โยกกันแน่นนะครับ นี่ของเก่าอยู่นี่นะครับ นี่รอยนิ้วก็จะมีรอยครับ นี่รอยนิ้วมีรอย นิ้วหลวมครับ ลูกค้าเลยบอกไม่สบายใจ นี่นิ้วหลวมนะครับ เพจวาล์วเรา save ให้นะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เรา wrap ให้ใหม่นะครับ นี่เนียนๆนะครับ จากเป็นเส้นนี่ไม่มีนะครับ นี่เราขัดคู่ บล็อกให้นะครับ ลงแบบ คู่หน้าบล็อกให้นะครับ ผม ลิงชุดซ่อมปั๊มชาร์จเราเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่มันแบนแล้วนะครับ พี่เขา เปิดมาแล้วพี่เขาเห็นแล้วนะครับ ผมลูกค้าเราเปิดดูก่อนได้นะครับ ของเพื่อความสบายใจนะครับ ผม ทีนี้ก็เหลือประกอบแล้วขึ้น test นะครับ ดูว่ากำลังจะได้ไหมแรงดันเราจะได้ไหมนะครับ ผมรอชมครับผม